ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามาศึกษาคัมภีร์สุริยยาตร์ตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียม ทางช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะ ตอนนี้เรากำลังคำนวณมาถึง ครั้งสุดท้ายที่อาจารย์สอนไปก็คือการคำนวณกำลังพระเคราะห์เพื่อเตรียมเข้าสู่การคำนวณสมผุสดาวนะคะ สมผุสดาวเคราะห์ดวงแรกที่เราจะคำนวณกันต่อไปหลังจากที่เราได้กำลังพระเคราะห์ไปตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เป็น EP ที่ 19 นะคะ บทที่ 7 นะคะ เป็นการคำนวณสมผุสดาวอังคารนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษานะคะ ใครที่มีหนังสือเล่มนี้นะคะ เราจะใช้หนังสือคัมภีร์สุริยยาตร์ตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมประกอบการเรียนนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีหนังสือท่านก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ท่านก็ฟังคลิปไปแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจนะคะ อาจารย์จะอธิบายพยายามช้าๆชัดๆนะคะ แล้วก็พยายามขึ้นสมการที่ปรากฏอยู่ในหนังสือประกอบให้ไปพร้อมกันนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 19 เรื่องสมผุส การหาสมผุสดาวอังคารในบทที่ 7 นะคะ ดังนั้นใครมีหนังสือเปิดหน้า 73 นะคะ โดยอาจารย์จะแบ่งงานออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่ 1 ก็คืออธิบายหลักการในการคำนวณว่าเราจะมีกี่ขั้นตอน และก็ใช้อะไรประกอบบ้างในการคำนวณ นั่นคือภาพใหญ่ขั้นตอนหลักๆ ครั้งที่ 1 นะคะ ส่วนขั้นตอนลำดับที่ 2 ในการหาสมผุสดาวอังคารก็คือ อาจารย์จะแทนค่าตัวอย่างวันประสงค์ที่เรานำมาใช้เป็นตัวอย่างในการคำนวณหาสมผุสดาวอังคารนะคะ ซึ่งสมการอันไหนที่ถือว่าอาจจะดูยากนิดนึงหรือว่าซับซ้อน เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นกระดานให้ แล้วก็แสดง การเขียนให้ดูประกอบนะคะ เพื่อให้ทุกท่านที่เข้ามาศึกษาได้เข้าใจไปในแต่ละคลิปนะคะ ตอนนี้เราก็ ศึกษากันมาก็ถือว่า จะเกือบครึ่งทางแล้วก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าหลักการใหญ่ๆเนี่ยก็ได้ทำความเข้าใจกันแล้ว ดังนั้นการที่เรามาเรียนสมผุสการคำนวณสมผุสดาวตามคัมภีร์สุริยยาตร์ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ขอให้มีความตั้งใจ มีความเพียร มีความอดทนนะคะ แล้วก็พยายามหมั่นฝึกฝนในการทบทวนนะคะ รับรองว่าท่านจะประสบความสำเร็จในการเรียนแน่นอนนะคะ สำหรับใน การหาสมผุสดาวอังคารในบทที่ 7 หน้า 73 นะคะ สิ่งที่เราควรจะต้องรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกันก่อนก็คือ มัธยมอังคารนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มัธยมก็คือค่ามีนนั่นแหละค่ะ หรือค่ากลางหรือค่าเฉลี่ยก็ได้นะคะ คือตำแหน่งของดาวอังคารที่มีโคจรด้วยความเร็วสม่ำเสมอ หรือมีอัตราการโคจรสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็สมผุสดาวอังคารคือตำแหน่งของดาวอังคารจริงที่โคจรด้วยความเร็วเป็นความเร็วจริงๆ หรือว่าก็คือมีอัตราการโคจรแบบ เป็นไปอย่างของการโคจรตามจริงอย่างนี้นะคะ นี่คือความหมายของสมผุสดาวอังคาร ทีนี้ การคำนวณหาสมผุสดาวเคราะห์นะคะ ดาวเคราะห์ในที่นี้มีทั้งหมด 6 ดวงประกอบไปด้วย ดาวอังคารนะคะ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ และดาวมฤตยูนะคะ มีวิธีการคำนวณคล้ายกัน ให้คำนวณเป็นลำดับเรียงไปตามขั้นตอนการคำนวณหาสมผุสดาวเคราะห์นะคะ แต่จะมีข้อยกเว้นบางกรณีที่ได้เขียนอธิบายไว้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะอธิบายไปทีละสมผุสนะคะ ในแต่ละบทนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็ติดตามเรียนไปตาม EP ต่างๆนะคะ แล้วก็ตารางค่าตัวแก้ของดาวเคราะห์ที่ใช้สำหรับดาวเคราะห์ทั้งหมด 6 ดวงนั้น ก็ใช้ด้วยกันนะคะ ส่วนข้อมูลที่ใช้ในการคำนวณสมผุสดาวแต่ละดวงก็จะแยกไว้ในแต่ละดาว อันนี้เป็นการทำความเข้าใจเกริ่นนำกันก่อนนะคะ ก่อนเข้าสู่ ขั้นตอนการคำนวณดาวเคราะห์ต่างๆนะคะ ทีนี้ในหน้า 73 นะคะ ในหนังสือก็บอกขั้นตอนการคำนวณสมผุสดาวเคราะห์ไว้นะคะ เป็นลำดับขั้นตอนดังนี้นะคะ อาจารย์จะอ่านเรียงเป็นข้อๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจสมการไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นการแนะนำหลักการคำนวณนะคะ ข้อประเด็นที่ 1 เราต้องหามัธยมพระเคราะห์ก่อนนะคะ โดยข้อที่ 1 ให้หาฐานบนนะคะ ฐานบนเท่ากับกำลังพระเคราะห์คูณข้อมูล 0 หารข้อมูล 1 ค่าที่ได้เป็นลับเกษตร ท่านที่ฟังอาจารย์อธิบายโดยที่ไม่มีหนังสือไม่ต้องกังวลนะคะทำความเข้าใจไปตามการอ่านของอาจารย์ก่อนว่าอ๋ออาจารย์บอกว่ากำลังพระเคราะห์คูณข้อมูล 0 ก็ฟังว่าข้อมูล 0 ไปก่อนนะคะ แล้วหารด้วยข้อมูล 1 นะคะ คือในเบื้องต้นเนี่ยฟังอาจารย์ไปก่อน แล้วถ้ามีข้อมูลอะไรประกอบที่เป็นภาพ เดี๋ยวทีมงาน สำนักพิมพ์บ้านแม่มดก็จะขึ้นประกอบให้ทุกท่านนะคะ ดังนั้นเรียนด้วยความสบายนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ อันไหนที่ไม่เข้าใจก็พักไว้ก่อนได้ แล้วอยากจะกลับมาดู EP ไหนก็กลับมาดู แต่อาจารย์ขอว่าขอผู้ที่เข้ามาเรียนนะคะ ถ้าเกิดยังไม่เคยศึกษามาเลยก็เรียงไปแต่ละ EP นะคะ แต่ถ้าเกิดผู้ที่ศึกษามาแล้วอาจจะอยากทบทวนใหม่หมดเลย ก็เรียงไปแต่ละ EP ได้เช่นกันนะคะ สำหรับข้อ2นะคะในการหาฐานล่าง ฐานล่างเท่ากับกำลังพระเคราะห์คูณข้อมูล2หารด้วยข้อมูล3ผลลัพธ์ที่ได้เราก็จะได้รับเกษตรนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะหน้า74นะคะข้อ3เราต้องการหามัธยมพระเคราะห์นะคะ ในนี้ก็จะเขียนเอาไว้ว่า ในกรณีแรกดาวเคราะห์ทุกดวงใช้สมการข้างต้นคือข้างบนนะคะก็คือมัธยมพระเคราะห์เท่ากับลับนะคะลับในที่นี้ก็คือผลลัพธ์ฐานบนบวก ผลลัพธ์ฐานล่างบวกข้อมูล4นะคะถ้าค่าที่ได้เกินนะคะ21600 ก็ให้ทอนรอบหรือทอนให้น้อยกว่า21600นะคะในหนังสือก็เขียนกำกับไว้เรื่องทอนรอบนี้ขอให้จำให้ขึ้นใจเลยนะคะเมื่อไหร่เกิน21600ให้ทอนรอบให้น้อยลงทันทีให้อยู่ในรอบนะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะมีข้อพิเศษนิดนึงที่ทุกท่านจะต้องทำความเข้าใจก็คือว่าใช้สมการดังนี้นะคะคือมัธยมพระเคราะห์เท่ากับลับฐานบนลบลับฐานล่างบวกข้อมูล4นะคะแล้วก็อย่าลืมทอนรอบด้วยเช่นกันนะคะ ในข้อ4เป็นการหามุม A นะคะมุม A เท่ากับมัธยมพระเคราะห์เห็นไหมคะหรือมัธยมระวิเห็นไหมคะอาจารย์เขียนโน้ตกำกับแยกไว้ให้ว่าสมการนี้อย่าลืมนะคะใช้ให้ถูกนะคะลบข้อมูล5แล้วก็อย่าลืมทอนให้น้อยกว่า21600นะคะ แล้วก็มีกำกับเขียนไว้แล้วก็ใส่แถบสีเทาเข้มเอาไว้ให้ทุกท่านไม่ลืมนะคะว่า ดาวพุธและดาวศุกร์ใช้มัธยมระวินะคะส่วนดาวเคราะห์อื่นๆใช้มัธยมพระเคราะห์อันนี้ต้องจำให้ได้ขึ้นใจนะคะแต่ถ้าจำไม่ได้เวลาเราคำนวณ ดาวเคราะห์อันไหนก็ขอให้กลับมาดูลำดับขั้นตอนของการคำนวณนะคะอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านทำไว้อย่างละเอียดให้พวกเราแล้วนะคะ ข้อ5นะคะเป็นการหามุมพุชและมุมโกติพร้อมด้วยเกณฑ์อันนี้เดี๋ยวก็จริงๆอาจารย์สอนไปแล้วล่ะแต่พอถึงขั้นตอนการคำนวณของสมผุดดาวเคราะห์ดวงไหนอาจารย์ก็จะอธิบายให้ฟังเป็นการทบทวนไปในตัวด้วยนะคะ ข้อที่6นะคะราศีเป็นจำนวนเต็มใช้ตัวแปรว่า u นะคะ ดังนั้นเราจะใช้สมการว่าราศีจำนวนเต็มวงเล็บ u ก็คือตัวแปร u นะคะเท่ากับ int มุมพุธหารด้วย 1,800 นะคะ ต่อไปนะคะหน้า 75 ข้อ 7 นะคะหามนทพุธนะคะหน่วยเป็นฟิลิปดาอย่าลืมนะคะ อาจารย์มีกำกับไว้ในหนังสือว่าหน่วยในข้อ 7 ที่หาได้จาก มนทพุธเนี่ยเป็นหน่วยฟิลิปดานะคะใช้สมการดังนี้ค่ะ int มุมพุธหาร 1,800 ลบ u วงเล็บปิดนะคะคูณวงเล็บเปิด yu บวก1ลบ yu วงเล็บปิดนะคะแล้วทั้งหมดนี้เอามาบวกด้วย yu นะคะแล้วคูณ 60 ผลลัพธ์ที่ได้ทั้งหมดเราต้องการ int หรือค่าจำนวนเต็มนะคะอันนี้อย่าลืมเชียวนะคะแล้วก็เวลาที่ท่านฝึกเขียนการคำนวณโดยใช้มือแล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขประกอบนะคะนับปีกวงเล็บให้ครบนะคะเมื่อมีการเปิดวงเล็บก็อย่าลืมปิดวงเล็บด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราฝึกถูกต้องเป็นนิสัยพอเวลาเราไปเขียนโปรแกรมนะคะเราจะไม่พลาดในการเปิดและปิดวงเล็บเป็นคู่คู่นะคะเพราะเกิดเราเกิดใส่ไม่ครบคู่โปรแกรมมันจะฟ้อง error ทันทีดังนั้นเราฝึกนิสัยนี้ให้เป็นความเคยชินเมื่อเราเขียนหรือว่าเราเรียนการคำนวณด้วยมือเราก็จะสะดวกเวลาเราไปเรียนคำนวณหรือว่าเขียนโปรแกรมนะคะ สำหรับข้อ 8 นะคะราศีจำนวนเต็ม u ใช้สมการว่า int หาร int ในวงเล็บมุมโกติหารด้วย 1,800 นะคะ ข้อ 9 มณฑโกตินะคะเท่ากับ int ในวงเล็บมุมโกติหาร 1,800 ลบ u วงเล็บปิดคูณด้วย y บวก yu ลบ yu วงเล็บปิดนะคะแล้วก็บวก yu บวก 0.5 วงเล็บปิดแต่ว่าค่าทั้งหมดที่ได้ของมณฑโกติ เขียนข้างหน้ากำกับเป็น int ดังนั้นตัวผลลัพธ์เราจะต้องได้ค่าจำนวนเต็มออกมานะคะ ข้อ 10 ค่ะเป็นการหาโกติผล ใช้สูตรว่าโกติผลเท่ากับ int มณฑโกติหาร 2 เห็นไหมคะว่าเราได้มณฑโกติจากข้อ 9 เอามาใช้ในข้อ 10 อาจารย์พยายามย้ำเสมอนะคะว่าการคำนวณแต่ละขั้นตอนพยายามทำซ้ำ2รอบเพื่อเป็นการตรวจคำตอบให้ถูกต้องไปในแต่ละขั้นตอนนะคะเพราะว่าบางทีค่าต่างๆที่เราได้จากการคำนวณข้อที่ผ่านมาเราอาจจะต้องเอาไปใช้ต่อไปนะคะ ข้อ 11 มณฑเฉดนะคะเท่ากับข้อมูล 6 บวก วงเล็บเปิดโกติผลคูณด้วยเกณฑ์โกติวงเล็บปิดนะคะข้อ 12 ผลเท่ากับ int มณฑพุทธคูณ 60 หารมณฑเฉดนะคะ ต่อไปหน้า 76 นะคะ มณฑสมผุดเท่ากับมัธยมพระเคราะห์หรือมัธยมระวิบวกวงเล็บผลคูณเกณฑ์พุทธนะคะแล้วค่าที่ได้ถ้าเกิน 21600 อย่าลืมทอนรอบนะคะและในหนังสือยังเขียนกำกับแถบตัว แถบสีเทาเข้มไว้ว่า ดาวพุธและดาวศุกร์ใช้มัธยมรวิจำให้ขึ้นใจนะคะ ส่วนดาวเคราะห์อื่นๆใช้มัธยมพระเคราะห์นะคะ ดังนั้นสำหรับ Ep19 อาจารย์ขอพักไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่าถ้าอธิบายยาว เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ ดังนั้นอาจารย์ขอพักขั้นตอนการคำนวณหาสมผุสดาวอังคารไว้ในข้อ 1 ถึงข้อ 13 ซึ่งจะตรงกับ Ep19 นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปใน EP 20 อาจารย์จะหา เรื่องของมุมที่เกี่ยวข้องกับการหาสมผุสดาวอังคารนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราพบกันในคาบต่อไป ทุกท่านก็อย่าลืม ตั้งใจลองทบทวนดูนะคะ เพราะว่าพอเวลาเรามาเรียนคาบต่อๆไป เราจะได้ ไปพร้อมกัน แล้วก็เข้าใจไปพร้อมกันนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามาเรียนคัมภีร์สุริยยาตร์ตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ น้อมรำลึกคุณความดีของท่านอาจารย์ แล้วก็อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลผลบุญแด่อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์เมตตาให้ อาจารย์เอาความรู้ตรงนี้มาเผยแพร่ผ่านหนังสือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 นะคะ แล้วก็ในปีนี้วาระพิเศษนะคะ ในปี 2567 นะคะ ซึ่งเป็นปีที่ถือว่าพิเศษด้วยนะคะ อาจารย์ก็ได้ศึกษาโหราศาสตร์แบบเป็นรูปแบบลักษณะที่ว่าไม่ได้เรียนด้วยตนเองครบ 20 ปีนะคะ ก็ถือโอกาสตอบแทน วงการโหราศาสตร์ ด้วยการนำความรู้ของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมที่ท่านอนุญาตไว้ให้กับอาจารย์สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ เอามาเผยแพร่เป็นวิทยาทานเพื่อให้ความรู้ของท่านในเรื่องของคัมภีร์สุริยยาตร์ตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาค หรือว่าตามแนวแบบปรับปรุงที่อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านเป็นคนคิดขึ้นด้วยตนเองเลยนะคะ เอามาเผยแพร่ไว้ให้กับทุกท่าน แล้วก็สืบทอดวิชานี้ให้คงอยู่ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ